Hello สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียทุกคนนะ ก็หายไปนานเลยขอโทษด้วยนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้ วันนี้นุ่นจะมาสอนแต่งหน้าลุค dewy dewy แบบสาวเกาหลีกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็ทามอยเจอไรเซอร์ทั่วใบหน้าและลำคอตามปกติเลย
오면 뭐라고 할지 몰라.
ต่อมานะคะก็ทาลิปเพื่อบำรุงริมฝีปากไม่ให้แห้งแตกนะคะ ทา Baby Face ดีดีครีม สีชมพูกับสีเขียวผสมกัน 1 ต่อ 1 ส่วนทั่วใบหน้าและลำคอค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้ BB Baby Face ดีดีครีม นะคะ ทาทั่ว ตามจุดด่างดำบนใบหน้า เช่นรอบดวงตานะคะ หรือว่าข้างริมฝีปากนะ ใต้คางนะคะ เพื่อปรับสภาพผิวแทนการใช้คอนซีลเลอร์ค่ะ หน้าเราก็จะดูบางเบานะคะ ไม่หนานะ แล้วก็ไม่ดูแบบแต่งหน้าจัดเกินไปค่ะ ส่วนนางเอกของลุคนี้เลยก็คือแป้ง Coco แป้งหน้าเงานะคะ Aura Presence Powder นะ เบอร์ที่นุ่นเลือกใช้เป็นเบอร์ 03 Pink Sand Summer Dewy Look นะคะ แป้งเบอร์ 03 Pink Sand Summer Dewy Look เนี่ย เบอร์นี้เนื้อแป้งจะคล้ายเบอร์ 1 นะคะ แต่จะอมชมพูออกสี rose ที่ตอนนี้กำลังอินเทรนด์สุดๆนะคะ สีนี้จะให้ลุคหวานๆ ดูหน้าขาวใสอมชมพูนะคะ ดูมีเลือดฝาดตลอดวัน เหมาะกับสาวทุกผิวเลยค่ะ ส่วนเคล็ดลับในการใช้แป้ง dewy เนี่ย แป้ง dewy ก็คือแป้งที่จะช่วยเพิ่มความมันวาวของใบหน้านะคะ เคล็ดลับถ้าสาวที่มีผิวหน้ามันนะคะ สามารถใช้ primer เพื่อควบคุมความมันก่อนได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีเนี่ย ก็สามารถเติมตัวแป้ง dewy ระหว่างวันได้เลยนะคะ แป้งจะช่วยควบคุมความมันส่วนเกินค่ะ ส่วนความมันวาวจาก shimmer ก็จะให้ความมันวาวที่ทำให้หน้าดูสว่างมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของคิ้วนะคะ นุ่นจะใช้ Cross Look นะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ ทาฐานใต้คิ้ว เนื่องจากคิ้วของเกาหลีเนี่ย เขาจะออกค่อนข้างตรงนะคะ นุ่นก็จะทาเลยตัวคิ้วจริงมาให้มันเป็นเส้นที่ค่อนข้างตรงแบบในคลิปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็วาดโครงคิ้วด้านบนนะ ให้ขนานกับคิ้วด้านล่างนะ เพื่อสร้างรูปทรงของคิ้วให้เป็นเส้นตรงคล้ายๆทรงเกาหลีนะคะ ต่อมาก็ปัดคิ้วสีน้ำตาลเข้มนะ นุ่นใช้ของอีตูดี้แต่ว่าฉลากมันลอกออกไปหมดแล้วนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลนะคะ กลางนะ ไม่แดงจนเกินไปหรือว่าไม่ดำจนเกินไปนะคะ ไลท์ดั้งนะ วิธี light ก็คือไม่ต้อง light ให้หนักมากนะคะ เพราะว่าการแต่งหน้าเกาหลีเนี่ยจะเน้นบางๆเบาๆนะคะ
Sending 1 4 3.
ส่วนปัดแก้มนุ่นจะใช้สีชมพูผสม shimmer ของนาสี Orgasm นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่มีสีคล้ายๆกันก็สามารถ adapt เอามาใช้ได้ค่ะ
Ooh yeah. I'm sending 1 4 3, baby, you and me.
ต่อมานะคะก็ทาอายไลเนอร์ อายไลเนอร์ที่นุ่นเลือกใช้จะเป็น Magic Eyeliner นะคะ เขียนเป็นเส้น wing แบบในคลิปเลยนะคะ ง่ายมากๆ ไม่ต้องหนาหรือว่าบางเกินไปนะคะ แต่ว่าเกาหลีเนี่ยเขาจะเน้นหางตาให้มันเป็น wing ขึ้นไปแบบว่า key on key on หน่อยนะคะ ตามแบบในคลิปเลย
Yeah. 집으로 돌아오면
ในส่วนของ Pencil Eyeliner นะคะ นุ่นจะใช้ของเมลินดานะ ตัวนี้เคยแนะนำไปหลายรอบแล้วว่าถูกดีไม่เลอะนะคะ ก็จะเริ่มจากการทา inliner ด้านบนข้างในตาก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ทาหางตามาจนถึงช่วงกึ่งกลางตาดำนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ดินสอสีขาวของมาจาริก้านะคะ ขีด line ในบริเวณที่เราต้องการเพิ่ม ให้มันดูมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วก็เขียนตรงหัวตาด้วยนะคะ ก็คือจากหัวตามาจนถึงกลางตาต่อกับ ที่เราเขียนสีดำไว้เมื่อกี้นะคะ ตามแบบในคลิปนะ หลังจากนั้นก็เกลี่ยให้เสมอกันนะคะ
다르지. Sending 1 4 3.
ปัดมาสคาร่าทั้งบนและล่างเลยนะคะ ถ้าใครอยากติดขนตาก็สามารถทำได้นะ เลือกเบอร์ที่ธรรมชาติธรรมชาติดูเกาหลีเกาหลีนะคะ
4 3. Ooh yeah. Bring it back. 2 2 두근거려 말 한마디에도 더더더듬 머리 oh 머리 자꾸
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็ทาปากเลยที่นุ่นเลือกใช้จะเป็น Mistine Dream นะคะ เป็น tint ด้านหนึ่งแล้วก็เป็นลิปเปลี่ยนสีด้านหนึ่งนะคะ เบอร์ที่นุ่นใช้จะเป็นสีออกส้มๆหน่อยนะคะ ก็ทากึ่งกลางปากด้านในนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยๆนิดนึงให้มันดูฟุ้งๆนะคะ หลังจากนั้นก็ทาลิปเปลี่ยนสีทับนะ ทั่วริมฝีปากเลยค่ะ การทำผมแบบสาวเกาหลีก็ง่ายมากๆเลยนะคะ หลังจากหวีผมเสร็จนะ ก็รวบจุกกลางศีรษะนะคะ เหมือนเราที่เรามัดหางม้านั่นแหละนะ ใครชอบสูงหน่อยก็สามารถ ดึงขึ้นมาสูงอีกได้นะคะ หลังจากนั้นก็ขดเป็นก้นหอยนะ แล้วก็ใช้หนังยางรัดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเป็นยังไงกันบ้างลุคสาวเกาหลีสุขภาพดี dewy look แบบนี้นะคะ ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กันด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ